สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับตั๊กเซลเอสเมโทรพระรามสี่นะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Sportster S นะคะ สี Light billiard blue ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทค่ะ น้องเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ แล้วก็มีโหมดพิเศษก็คือสามารถปรับเลือกโหมดการขับขี่ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเอ่อตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือ ถ้าสมมุติลูกค้าจองในงานมอเตอร์โชว์ตัวนี้เราจะดูแลให้เป็นพิเศษ แล้วก็รถยังมีรถสต็อกปี สองพันยี่สิบสอง อยู่นะคะ ลูกค้าสนใจสีไหนหรือตัวไหนทักมานะคะ ก็เดี๋ยวตั๊กดูแลให้เป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นดีมากๆเลย แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาในงานนะคะ ก็แนะนำโอนมาได้นะคะ หรือไปที่โชว์รูมพระรามสี่ค่ะ หรือสุขุมวิท ยี่สิบหก ก็ได้นะคะ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ add ไลน์ทักมานะคะ T A K K I E หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ ห้าสามหก สี่เก้าเก้าเก้า ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ